สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอเสียงเฮให้หน่อยครับน้องๆวอลเลย์บอลหญิงรุ่นเยาวชนทีมชาติไทย ก็ในนาม U19 นั่นแหละนะครับแต่ว่าไปแข่งในนามทีมชาติไทยเอเชียนยูธเกม 2025 ซึ่งแมตช์ทำการแข่งขันล่าสุดนะครับไทยเจอกับจีนนะในรอบกลุ่ม F แมตช์สุดท้ายในรอบ 8 ทีมผลการแข่งขันก็คือไทยสามารถเอาชนะจีนไปได้ 3-0 เซตครับอึ้งทั้งเอเชียกันเลยก็ว่าได้นะครับแต่ทั้งนี้เขาบอกว่าจีนเนี่ยเป็นรุ่นน้องลงมาอีกก็ประมาณปี 2 ปีแอดมินก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าน้องๆ ทีมชาติไทยของเราสามารถทำได้ดีเยี่ยมน้องๆแก๊งเด็กสูงแก๊งนี้ถือว่านะครับมีผลงานที่โดดเด่นและแอดมินดูแล้วครับการปรับทีมค่อนข้าง work ขึ้นเลยทีเดียวก็ต้องชมโค้ชยะแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชนะครับที่ช่วยกันทำให้น้องๆสามารถแข็งแกร่งได้ อย่างที่เราเห็นกันทีนี้ครับมาดูรายละเอียดต่างๆกันเลยครับ สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนในการแข่งขันเอเชียนยูธเกม 2025 จีนแพ้ทีมชาติไทย 0-3 เซตสกอร์ 18-25 12-25 แล้วก็ 17-25 ซึ่งในการแข่งขันเซตแรกเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงของต้นเกมค่อนข้างสูสีกันแต่ว่าน้องๆทีมชาติไทยของเรานะครับก็อย่างเช่นน้องณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์บีหลังนะแล้วก็จะมีน้องแคปหมูสุภาวดีพันวิไลหัวเสามีน้องวิศรุตาเสงนาหัวเสาก็ถือว่าเล่นค่อนข้างดีเลยทีเดียวบวกกับมือเซตน้องปฏิตาคงนอกนะครับวันนี้ถือว่าเซตได้ดีมากแล้วก็เกมรับก็ค่อนข้างโอเคเลยส่วนเรื่องระบบทีมแอดมินก็ไม่ติดนะถือว่าทำได้ดีมากครับแต่ทั้งนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในช่วงของเกมแรกนะในเซตแรกเนี่ยนะในช่วงของต้นเซตเราอาจจะยังเครื่องไม่ร้อนสักเท่าไหร่แต่ว่าช่วงของปลายเซตไหลเลยนะคะแนนสุดท้ายแล้วเป็นทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะได้ในที่สุดนั่นเองนะครับ ก็นำเป็น 1-0 เซตในเซตที่2นี่แอดมินต้องบอกว่าจีนเนี่ยค่อนข้างหลุดเลยเซตที่2คือความแข็งแกร่งของไทยนี่เห็นได้ชัดเจนไม่มีการลุกลี้ลุกลนนะครับไม่มีเสียสมาธิ ฟอร์มการเล่นยังคงเส้นคงวา รวมถึงตัวตีของเราก็ทำได้ดีเยี่ยมเกมรับก็เหนียวแน่น ทำให้จีนนะฮะเปิดเกมรุกลำบาก โดนบล็อกเรากดดันด้วยถึงจีนจะตัวสูงก็ตามนะครับทั้งนี้เราก็สูงระดับหนึ่งไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่เป็นผลทำให้ น้องๆทีมชาติไทยของเราก็สามารถที่จะเอาชนะได้แบบขาดลอยเลยในเซตที่2ด้วยสกอร์ 25-12 ขึ้นนำเป็น 2-0 เซตเซตนี้สบายมากนะครับส่วนในเซตที่3นี้นะครับจีนก็พยายามปรับแก้เกมแต่ปรับยังไงก็ปรับไม่ได้เลยครับเจอไทยรุกหนักเลยเกมรุกก็หลากหลายนะ มีลูกสูตรด้วยนะมีบอลทับ X ทับ Y มีวนตีด้วยนะฮะแล้วก็เกมรุกนี่น้องปณิตานี่ก็จ่ายบอลทั้งหัวเสาทั้งบีหลังนะทั้งตี3เมตร เรื่องของเกมบล็อกน้องณัฐิกาวสารน้อง สศิธรเจตะนะครับก็ทำได้ดีแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันเล่นได้ดีมากเลยนะฮะคือวันนี้ถือว่าเป็นทีมเวิร์ก ก็เอาอยู่หมดนะ
ในเซตที่ 3 นี้ก็ทำให้ น้องๆทีมชาติไทยเอาชนะจีนไปได้ 25-17 สรุปแล้วไทยชนะจีนไป 3-0 เซต 25-18 25-12 แล้วก็ 25-17 ทีนี้แอดมินพาไปดูมีมน่ารักน่ารักนะครับที่ FC คนไทยไปเชียร์น้องๆเนี่ยครับที่ขอบสนามได้ร้องเพลงชาติไทยโอ้อะไรที่น่ารักมากๆดูแล้วน้ำตาคลอเลยนะครับถือว่าไปช่วยสร้างกำลังใจให้กับน้องๆทีมชาติไทยของเราเป็นอย่างดีเยี่ยมไปดูกันเลยครับ
นะครับไปเชียร์แล้วก็ทั้งมีความสนุกแล้วก็มีความสุขไปด้วยเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยครับก็ต้องขอขอบคุณคนไทยกลุ่มนี้ด้วยนะครับที่ไปเชียร์น้องๆนักกีฬาไทยเรานะ และคะแนนแต่ละด้านหลังจบการแข่งขันครับเรื่องของ spiker หรือว่าเกมรุกไทยทำได้ดีกว่าครับ52แล้วก็จีน28นะ จาก มีโอกาส100นะครับสำหรับไทยได้52นะก็ถือว่าได้มากกว่าครึ่งนะครับส่วนในเรื่องของเกมบล็อกเนี่ยไทยเราบล็อกได้6แต้มจีนได้4เรื่องของการขุดบอลนะไทยเรา62จีน50นะครับขุดสำเร็จจริงๆของไทย5จีน3แล้วก็เรื่องของการเสิร์ฟนะฮะไทยเสิร์ฟ ace ไป7ส่วนจีน3แล้วก็เปอร์เซ็นต์ error เนี่ยจีนก็ยังทำ error มากกว่าไทยสรุปแล้วนะครับถ้าเราดู skill คะแนนแต่ละด้านแบบนี้สถิตินะฮะก็ฟ้องชัดเจนว่าน้องๆทีมชาติไทยของเรา สถิติคะแนนทุกด้านดีหมดเลยนะครับดีกว่าจีนทั้งหมดก็ถือว่าเสถียรภาพทีมดีมากๆถึงเราจะแข่งกับผู้เล่นที่อายุน้อยกว่าแต่ว่าไม่ได้น้อยกว่าเยอะนะครับประมาณปี2ปีนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือไทยเรามีประสบการณ์ในการแข่งขันระดับนานาชาติระดับโลกมาทั้งแท็กติกแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยสอนให้น้องๆ U19 ทีมชาติไทยของเราก็สามารถที่จะนำตรงนั้นมาปรับใช้ในการแข่งขันได้ก็ขึ้นชื่อว่าเอาชนะจีนได้แล้วนั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนของรายละเอียด skill คะแนนแต่ละด้านทีนี้ถ้าคะแนนบุคคลเนี่ยแอดมินดูในเพจของเว็บไซต์แล้วนะครับยังไม่มีอัปเดตแต่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยนะครับรวมทั้งเรื่องของเกมรุกเกมบล็อกเกมเสิร์ฟนะครับถ้าคนที่ทำได้ดีสุดคือน้องวิศรุตาเสงนา 28.57 นะเบอร์ 12 นะน้องณัฐวรรณผาดไทยสงเบอร์ 7 เนี่ยได้ประมาณ 14.72 รวมทั้งรุกทั้งบล็อกทั้งเสิร์ฟนะครับ แล้วก็น้องแคบหมูสุภาวดีพันวิไลเนี่ยประมาณ 22.51 ส่วนน้องณัฐริกาวสาร 13.42 โดยประมาณนะครับก็คือ นี่คือรายละเอียดของคะแนนส่วนทางด้านน้อง สศิธรเจตตะนี่ก็รอบประมาณ 11.26 นะครับ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะสำหรับ skill คะแนนแต่ละด้านแล้วก็ skill คะแนนที่รวมๆของรายบุคคลนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาดูความเก่งกาจของน้องๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งทำการแข่งขันในเอเชียนยูธเกมนี้ตั้งแต่ในช่วงของ รอบแรกที่ผ่านมาเนี่ย คือเราชนะมาทั้งหมดเลยนะครับยังไม่มีแพ้เลยไทยเรานะครับชนะมาตั้งแต่กลุ่ม D รอบแรกเลยนะเจอกับฟิลิปปินส์แล้วก็เกาหลีใต้ซึ่งเราก็เอาชนะฟิลิปปินส์ 3-0 ชนะเกาหลีใต้ 3-1 นะครับแล้วก็เป็นแชมป์กลุ่ม D แล้วก็มาไขว้สายกับกลุ่ม B เป็นกลุ่ม F นะครับทีนี้กลุ่ม F ก็แข่งขันกันจบเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับไทยเราเป็นแชมป์กลุ่ม F นะครับรั้งอันดับที่ 1 ของตารางคะแนนกลุ่ม F ทีนี้เราก็จะไปไขว้สายแข่งนะครับซึ่งไทยเราแข่ง 2 แมตช์ในกลุ่ม F แล้วก็แมตช์หนึ่งที่ชนะฟิลิปปินส์มาก็เป็น 3 ตอนนี้ก็คือมี 9 คะแนนไม่มีพ่ายเลยส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยมี 6 คะแนนพ่ายไป 1 แมตช์คือพ่ายไทยไปแต่ว่าในกลุ่ม F ฟิลิปปินส์เนี่ยชนะทั้งจีนแล้วก็ฮ่องกงส่วนจีนนะครับก็รั้งอันดับ 3 มีแมตช์ชนะฮ่องกงมา แต่ว่าในกลุ่ม F ไม่มีแมตช์ชนะเลยส่วนอันดับ 4 เป็นฮ่องกงคือไม่มีแมตช์ชนะเลยนะครับเพราะฉะนั้นตามกติกาแล้วก็คือ EF เนี่ยไขว้สายกัน ที่ 1 ของสาย E ไขว้กับที่ 4 ของสาย F ที่ 2 ของสาย E ไขว้กับ ที่ 3 ของสาย F ที่ 3 ของสาย E ไขว้กับที่ 2 ของสาย F แล้วก็ที่ 4 ของสาย E ไขว้กับที่ 1 ของสาย F ซึ่งแอดมินดูคะแนนของสาย E แล้วนะครับ รั้งอันดับที่ 1 คืออิหร่าน แข่ง ชนะทุกแมตช์เลยนะครับ ชนะอินโดนีเซียด้วยมี 9 แต้ม อันดับ2เนี่ยเป็นอินโดนีเซีย อันดับที่ 3 นี่เป็นไต้หวัน อันดับที่ 4 เป็นกาตาร์เพราะฉะนั้นไทยเราจะจับคู่แข่งขันกับกาตาร์ครับ ชัดเจนแล้วนะครับ แอดมินดูการไขว้การแข่งขันแล้ว ก็คือเป็นรอบน็อกเอาท์ แพ้ตกรอบไปจากลำดับ ถ้าชนะก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเลยนะครับ คือการไขว้สายแข่งแบบนี้มันยุติธรรมดีนะครับ เพราะว่ามันได้ไขว้สายแข่งขัน ไม่ได้แบบว่าคัดมาในสายนั้นๆ แล้วก็ตกรอบไปนะ ก็ได้ไขว้กับอีกสายหนึ่งนะ ก็มาดูกันครับ มาเอาใจช่วยน้องๆวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะครับ ก็เป็น U19 ของเรานี่แหละที่แข่งเอเชียนยูธเกมในครั้งนี้ ก็แอดมินคิดว่านะครับ น้องๆเนี่ย สู้ยิบตาอยู่แล้วนะ และที่สำคัญ ตัวตึงตัวเต็งนะฮะเหรียญทองนะต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่า ถ้าเราประเมินคู่แข่งแล้ว ถ้าเป็นโซนกลุ่ม E เนี่ยอิหร่านกับอินโดนีเซีย ถามว่าแข็งแกร่งไหม ก็ระดับหนึ่งเลย แต่คิดว่าก็น่าจะสูสี และคิดว่ามีโอกาสชนะด้วยนะครับ ส่วนไต้หวันเนี่ยแอดมินคิดว่าทีมนี้น่าจะ ยังดูอ่อนกว่าไทยหน่อยนึงนะ คิดว่าไทยน่าจะสามารถชนะได้ ถ้าสมมติว่าได้เจอกันนะ ถ้าไม่ได้เจอกันก็อาจจะเจอกับอินโดอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะ ชนะได้ อินโดก็แข็งแกร่งพื้นฐานวอลเลย์บอลดี แต่ว่าแอดมินก็ดู น้องๆ U19 ไทยเราเนี่ยมันผ่านประสบการณ์การแข่งขันระดับโลกระดับนานาชาติมาแล้วแอดมินคิดว่าน่าจะสามารถพิชิตอินโดได้ ถ้าเกิดว่าเจอกันอ่ะนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับของน้องๆวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะครับในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมที่สามารถเอาชนะจีนได้ในสุดครั้งนี้ไร้พ่ายด้วยนะ ตั้งแต่เปิดการแข่งขันรายการนี้มาแก๊งเด็กสูงทำได้แล้วนะครับน่าทึ่งในเอเชียตอนนี้ และที่สำคัญเนี่ยก็คือเก่งขึ้นแท็กติกดีขึ้นนะครับ ประสบการณ์ทำให้เขาสามารถทำได้ดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณโค้ชยะนะครับ มาช่วยให้น้องๆมีการพัฒนาวางแผนปรับการเล่นได้เป็นอย่างดี ก็มาเอาใจช่วยขอให้น้องๆ สามารถผ่านเข้าสู่ในรอบชิงชนะเลิศหรือว่าชิงเหรียญทองให้ได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาเอเชียนยูธเกม 2025 สวัสดีครับ